สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการผสมเกสรนะครับของบอนสีนะครับวันนี้น้องเต้ยใจดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม น้องเต้ยให้เกสรนะครับของบอนสีลูกไม้นะครับ สีชมพูนี้นะครับเหมือนทศกัณฐ์เลย เดี๋ยวจะไปผสมกับ สาวน้อยประแป้งที่บ้านนะครับเพราะว่าก็กำลังออกดอกพอดีเลยนะครับ นี่นะครับ ครับพอดีอิเหนานะครับ ที่บ้านมี ดอกพอดีเลยนะครับน้องเต้ยบอกว่าไม่ต้องรอให้ให้แก่มากนะหรือหรือว่าบานนะแค่กระเปาะเป็นแบบเนี้ยแกะได้เลยนะครับท่านผู้ชม ใช้นิ้วแกะได้เลยนะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ที่ผมไปรีวิวสวนน้องเต้ยน้องเต้ยพาพาดูนะครับผม เนี่ยถ้าน้องเขาติดแล้วเขาจะ แข็งนะครับท่านผู้ชม แค่นี้เองนะครับผม ผสมเกสรนะไม่ต้องไปใช้มีดหรือใช้อะไรก็ได้ใช้ใช้มือแกะ นะครับผม เป็นน้องเต้ยนะครับ กันตพงศ์บอนสีที่ผมไปมาเมื่อเช้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะผสมเกสรโดยเอาพุกกันนะครับ ผสมกับ ลูกไม้นะครับ สีชมพูเมื่อเช้านี้ เนี่ยครับน้องให้มา มาดูเกสรนะครับ <laughs> เกสรน้องเขานี่นะฮะ เราก็ใช้พุกกันนะครับแต้มแต้มแต้มเกสรนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เอามาแต้มบริเวณ เกสรตัวเมียนะครับท่านผู้ชม ถ้าติด ประมาณสี่สัปดาห์นะครับผมเราสังเกตได้เลยว่าน้องเขาจะ แข็งนะครับ เดี๋ยวอีก ที่เหลือเราจะไปผสมกับ อ่า เราจะไปผสมกับ ต้น สาวน้อยประแป้งครับผม ครับที่เหลือเราจะไปผสมกับสาวน้อยประแป้งอีกนะครับ อีกสี่สัปดาห์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าจะได้สายพันธุ์ใหม่ที่เป็นยังไงนะครับผม จะสำเร็จไหมนะครับน้องจะแข็งไหมถ้าน้องเขาแข็งนะ ก็เราจะได้เมล็ดนะครับสายพันธุ์ใหม่ นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นสาวน้อยประแป้งนะครับพอดีน้องเขา ครับมีกระเป๋าประมาณนี้ ไม่ต้องรอให้ อ่า เขาบานก็ได้นะเนี่ยกระเป๋าขนาดนี้ เรา ใช้นิ้วนะครับ แกะเปิดได้เลยครับท่านผู้ชม ไม่ต้องใช้มีดก็ได้ครับ เห็นไหมฮะ ไม่ต้องใช้มีดก็ได้นะครับ นี่ฮะ เราจะผสมนะครับ เกสร นี่ยังเหลือครับท่านผู้ชม ยังเหลือนะครับ เราจะผสมเกสร ระหว่าง สาวน้อยประแป้งอีกต้นหนึ่งนะครับ กับทศกัณฐ์นะครับ เป็นลูกไม้ของทศกัณฐ์นะครับ ของน้องเต้ยกันตพงศ์บอนสีนะครับ ใจดีมากเลยน้องก็ให้มานะครับ เราก็เอามาหาแต้มแต้มแต้มนะครับผม แต้ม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 ถ้าเกิดเขาติดเนี่ย อีกสี่สัปดาห์นะครับเขาก็จะเป็น แข็งแข็งนะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับว่า ติดไม่ติดเนาะ นี่ครับ ผสมง่ายๆครับท่านผู้ชม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับท่านผู้ชมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ อีกประมาณสี่สัปดาห์นะครับผมจะมาอัปเดตให้รับชมนะครับว่าน้องเขา ได้ไหมนะครับท่านผู้ชม ติดไหมนะครับ เมื่อเช้านี้ผมเสียดาย เกสรตัวเมียเนี่ยติดนิ้วผมมาเยอะเลย <laughs> ครับโชคดีของท่านผู้ชมครับผมโชคขออภัยครับเกสรตัวผู้นะครับติดนิ้วออกมาแต่ผมตอนที่ได้มาจากสวนนะครับพอดี ตอนถือนะครับถ่ายคลิปในสวนของน้องเต้ย <laughs> เกสรติดนิ้วผมมาเยอะเลยนะครับของตัวผู้ นี่นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกนะครับผมโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ